ฮ่าฮ่าสวัสดีครับ ทักทายนะครับ FC นะครับ ดูดวงดวงดี Bright TV BrightToday ทุกท่าน โอ้ยในช่วงนี้ฝนตกนะครับ ชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าทีเดียว เดี๋ยว ใกล้จะกินเจแล้วนะครับ ไม่ต้องไปกินเจหรอก มากินเจดีกว่า <laughs> เอ้าทำไมซินแสหมิงเปลี่ยนเป็นเจ๊หมิงไปแล้วโอ้ตายแล้ว ไม่ต้องกินเจหรอกมากินเจดีกว่า ความหมายก็คือว่า3ลัคนาในช่วงเนี้ยนะครับ มีโอกาสจะได้แฟนเด็ก โอ้ยต้องไปร้านหมอฟันแล้วนะ ไปใส่ฟันเหล็ก เพราะว่าจะต้องกินเด็กใช่ไหมเด็กมันกรุบๆใช่ไหมล่ะ <laughs> ชอบละสินะ3ลัคนาราศีตรงนี้มีโอกาสได้กินเด็กเด็กมาชอบ โอ้ยเด็กมันมาทำให้ใจแตกด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องไปคิดกันเอาหนึ่งลัคนาราศีแน่นอนที่สุดนั่นก็คือชาวลัคนาราศี ธนู ธนูนี่แหละมีโอกาสจะได้กินเด็ก หรือไม่เด็กก็มาทำให้ใจแตกนะ ดูให้ดีแล้วก็แล้วกันนะ2 2 2ลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศี กรกฎเป็นไปได้จะเจอรักแบบแปลกๆอายุต่างกันหลายปี ซุ่มๆแอบๆกินเอ้า มันก็ต้องแอบกินนั่นแหละถูกแล้วใช่ไหมล่ะ นะและ3 3ลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุด นะที่มีโอกาสจะได้กินเด็กดูหน้าซินแสหมิงนะ กินเด็กนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือชาวลัคนาราศี ลัคนาราศีพฤษภ แต่บอกก่อนว่าพฤษภนี่ได้กินแบบนัวๆอื่นๆมึนๆนะ ไม่รู้เข้ามาแล้วแม่งชีวิตดีหรือเปล่าไม่รู้แหละแต่คอนเซปต์คือ ไม่ต้องกินเจหรอกมากินเจดีกว่านะดีไม่ดีก็ไปลุ้นเอาแต่3ลัคนาราศีเนี่ยดวงมันค่อนข้างชัดว่าจะมีโอกาสเจอรักต่างวัยต่างกันหลายปีบางทีมาเจอกันปุ๊บไอ้ห่าไม่รู้ว่า เขากับพ่อเรานี่ใครต้องไหว้ใครก่อนอายุแม่งดูแล้วเผินๆใกล้ๆกัน <laughs> นะครับเอ้านะยังไงก็ขอให้โชคดีทวนอีกครั้งทวนอีกครั้งธนู อะไรธนูแล้วก็กรกฎแล้วก็พฤษภ สามลัคนาราศีนี้มีโอกาสจะได้กินเด็กเด็กมายั่ว นะต้องมีใจแตกกันบ้างเหรอวะในช่วงนี้นะไปดูให้ดีเถอะดาวก็กำลังแรงแต่วงเล็บให้ฟังว่า พฤษภเข้ามาแล้วดูให้ดีนะไม่รู้ว่าทำให้คุณมีความสุขหรือว่ามันจะทุกข์ก็ไม่รู้ เพราะดาวมันก็บอกว่าอย่างนั้นแหละนะยังไงก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตาม BrightToday BrightTV นะครับ World Wide Web ดูดวงดีแล้วคุณจะได้รู้ถึง นะครับชะตาชีวิตของแต่ละคนมีหลากหลายศาสตร์มีอาจารย์นักพยากรณ์หลากหลายแขนงอยู่ในช่องดังกล่าวที่บอกตรงนี้ไปคุณดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตและขอให้คนที่กดติดตามทุกคนสุขเฮงรวยวันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ